ขอบคุณน้องเดือนมากนะคะ สวัสดีค่ะ พี่รัตน์ กชพรเชิงหอมนะคะ เราได้ฟังเรื่องราวของ ผู้บริหารบริษัท แล้วก็ partner แล้วนะคะ เพื่อตอกย้ำ ความสำเร็จของผู้บริหารบนสื่อออนไลน์นะคะ ผู้บริหารของอินดีมยังได้ไปออกสื่อ โทรทัศน์ชื่อดัง ของเมืองไทยด้วยนะคะ อย่างเพชรรามา ตีสิบเดย์ ทูเดย์โชว์ ก้องสตอรี่ แล้วก็อายุน้อยร้อยล้านค่ะ แบบนี้ การันตีได้ไหมคะว่า เราถูกกฎหมายแน่นอนค่ะ ไม่อย่างนั้น บริษัทเหล่านี้ ไม่มา ช่วยสนับสนุนเรา แน่นอนค่ะ นอกจากนี้ เรายัง จดทะเบียน กับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะคะ หรือสคบค่ะ ถูกกฎหมายไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ค่ะ บริษัทผู้บริหารของอินดีมยัง สร้างโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตัวเอง อยู่ที่อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ก็ใช้ พื้นที่ของโรงงานนะคะ ก็จะ ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย แล้วก็ พื้นที่ของโรงงาน ทันสมัยค่ะ มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อม แล้วก็ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีแหล่งน้ำพุแร่เย็น ของ ของไทยเป็นหนึ่งเดียวของไทยเลยนะคะ ที่ ส่งไปตรวจสอบเมืองนอก แล้วได้รับมาตรฐาน โลกด้วยนะคะ ติดหนึ่งในห้าของโลกเลยค่ะ ก็ เทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะคะ นอกจากนี้เราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ของ ข้าวหอมเมืองปาย ที่ ช่วยเหลือเกษตรกรไทย เพิ่มรายได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะ นอกจากนี้ เราก็ยัง ผลิตสินค้า เพื่อ จำหน่าย อินดีม ผลิตภัณฑ์ของอินดีมก็มีสามกลุ่มด้วยกันนะคะ หนึ่ง สกินแคร์ ดูแลผิวพรรณค่ะ สกินแคร์ของเราใช้วัตถุดิบ น้ำพุแร่เย็นและก็ข้าวหอมเมืองปายนะคะ ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็ขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ แบบนี้ ดีไหมคะ ชอบไหมคะ คุณผู้หญิงทั้งหลายต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ ก็ได้แก่ อ่า สกินแคร์ ก็ได้แก่ โฟม smooth foam ค่ะ แล้วก็เซรั่ม night cream day cream ค่ะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีอาหารเสริมเพื่อสุขภาพของอินดีมนะคะ อาหารเสริมเพื่อสุขภาพของอินดีม ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีเซลเมทริกเลยค่ะ เห็นไหมคะ ซึ่งเทคโนโลยีเซลเมทริกนี้ใช้กันแพร่หลายในต่างประเทศค่ะ เราใช้กันมายาวนานมากแล้วนะคะ แล้วทำให้ ผลิตภัณฑ์ของอินดีม ได้มาตรฐานระดับโลกเลยนะคะ ได้รางวัลนวัตนวัตกรรมยอดเยี่ยม ระดับเหรียญเงินจากประเทศ กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่น แบบนี้ดีไหมคะ สุดยอดไหมคะ อาหารเสริมของเรา มีคุณภาพสามารถขายตัวเองได้ สามารถ ทำให้ อินดีมของเราเติบโตแบบก้าวกระโดดค่ะ แบบนี้สุดยอดไหมคะ นอกจากนี้เรายังมี สินค้ากลุ่มที่สามก็คืออุปโภคบริโภค สบู่ยาสีฟันยาสระผม แล้วก็อื่นๆนะคะ ปกติเราซื้อกินซื้อใช้ สินค้าพวกนี้อยู่แล้ว แล้วเราได้อะไรคะ ได้ เงินทอนแล้วก็สินค้า จริงๆ ถ้าเราเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อค่ะ มาซื้อที่อินดีม เราจะได้อะไร เราจะได้สินค้า ได้ประกันชีวิต ได้แพลตฟอร์มออนไลน์ของอินดีมทั้งหมดเลยค่ะ แล้วทำให้เรา มีรายได้ สามารถนำไปปลดปลดหนี้ปลดสิน ทำให้เรา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สุขภาพ ดีขึ้น ทำให้เรา มีอิสรภาพทางการเงินและเวลา เรานำไปให้ คนที่เรารัก รับประทาน คนที่เรารักก็จะอยู่กับเราไปอีกนานๆเลยนะคะ แบบนี้ สินค้าเราสุดยอดไหมคะ ดีไหมคะ นอกจากนี้เราก็ยัง มี สูตร มีระบบ มีทีม คอยจับมือทำ จับเงิน แสนเงินล้าน อขอเชิญน้องดังค่ะ จะมาเล่าวิธี ที่จะไปจับเงินแสนเงินล้านจากอินดีมค่ะ